กลับมาพบกับคำทำนายนะคะของเดือนนะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ซึ่งเดือนนี้นะคะเราก็มีวันที่สำคัญนะคะ สองวันด้วยกันนะคะ วันที่ สิบสาม ตุลาคม ซึ่งรัฐบาลนะคะกำหนดให้เป็นวันนวมินทมหาราชนะคะ ซึ่งเราจะได้ร่วมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็คุณความดีของพระองค์ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นวันปิยมหาราช ซึ่งเราจะได้รำลึกถึงนะคะ พระปิยมหาราชในหลวงรัชกาลที่ห้า เป็นวันสำคัญทั้งสองวันเลยนะคะ เดือนนี้เราจึงจะไปร่วมรำลึกแล้วก็น้อมนำแนวทางปฏิบัติทั้งของในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็รัชกาลที่ห้านะคะ มาไว้ในใจเราแล้วเราก็ปฏิบัติค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ โลกเราใบนี้เนี่ย ไม่ว่าจะมีสงครามหรือว่าสันติสุข เราก็ต้องสู้ๆนะคะ เทพธิดาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยมีการนะคะ สู้ๆกันไปนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องราวของหินมงคลนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็ไหมทองนะคะ ก็จะมีความหมายถึงการเอ่อทำให้เราเนี่ยร่ำรวยเงินทอง แล้วก็มีแต่โชคลาภนะคะ แล้วก็กินไม่หมด มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะ ก็จะดี ถ้าสนใจก็โทรมาติดต่อได้นะคะ หรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี ของเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะ แล้วอันนี้นะคะก็คือตาเสือ ตาเสือน้ำนมก็จะมีความหมายว่าทำให้เราเนี่ยขจัดสิ่งที่ชั่วร้ายแล้วก็นำเรื่องดีๆเข้ามานะคะ อันนี้ก็เป็นตาเสือน้ำนมก็จะมีแต่ขจัดเรื่องที่ชั่วร้ายแล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามาและที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็จะมีแต่เรื่องดีๆแล้วก็มีแต่อะไรดีๆเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็สามารถติดต่อได้ หรือถ้าอยากได้ฟรีๆนะคะ ก็กดติดตามคลิปของเทพธิดาพยากรณ์ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีนะคะ มาสุ่มแจก อันนี้ก็จะช่วยขจัดสิ่งที่ชั่วร้าย แล้วก็นำเรื่องดีๆมาให้ แล้วก็มีอะไรดีๆเกิดขึ้นได้ค่ะโปรดูดวงยังมีนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคำถาม หก ข้อ หรือโทรมาดูดวงทางโทรศัพท์นะคะ ทางไลน์ก็ หนึ่งพัน บาทค่ะ ถ้าใครสนใจเรียนดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ค่ะ แหมพูดเหมือนกันเลยทุกคลิป เราก็จะได้นำรายได้นะคะ มาสนับสนุนช่องค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความโชคดีในเรื่องราวของความรัก เราก็อย่าแบบท้อแท้หรืออะไรนะคะ ขอขอให้สู้ๆกันต่อไป ขอมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไปฟังคำทำนายความรักของเดือนตุลาคมกันเลย
มาดูดวงกันนะคะ เรื่องราวความรักของคุณนะคะว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไง ไพ่มีทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบแปด ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรักของคุณเป็นยังไง แต่ว่าไพ่นี่นะคะจะบอกว่าเราไม่ได้ลงคลิปนะคะ ทุกวันที่หนึ่งถึงสองหรืออะไรเงี้ยเราจะลงแบบสิบกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆดูกันไปนะคะว่าเรื่องราวความรักของคุณนี่จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่า เราไม่ได้ลงคลิปตลอดนะคะ ก็คือเราไม่ได้ลงคลิปตรงวันแบบต้นเดือนหรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นลงคลิปกลางเดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเรื่องราวความรักของคุณเป็นยังไง ก็อยากจะให้คุณนะคะ รู้สึกได้เลยว่าความรักเนี่ยจะต้องมีอะไรหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีอะไรที่แบบ ที่เราจะต้องแบบ คอยดูนะคะ ในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ ช่วงนี้ค่ะ คุณก็ต้องมีเรื่องฉุกเฉินและมีอะไรที่จะแบบ ทำอะไรเข้ามานะคะ ก็คือจะมีเรื่องที่แบบด่วนๆเข้ามาดังนั้น ดังนั้นในเรื่องราวความรักของคุณนะคะ คุณก็ต้องทำอะไรด้วยความ เขาเรียกว่ามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะคะ ในเรื่องราวของความรัก เพราะว่าเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็จะได้เห็นนะคะ อะไรที่แบบ คือตัวคุณจะมีอะไรที่แบบรีบด่วนเร่งด่วน แล้วก็ทุกอย่างก็จะดีในเรื่องราวของความรักนะคะ คุณไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปเครียดหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ทุกอย่างมันก็จะเป็นความเร่งด่วน เมื่อเป็นความเร่งด่วนแล้วเนี่ย คุณก็จะมีสิ่งอะไรใหม่ๆดีๆ แล้วก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างดีค่ะ เมื่อทุกอย่างดีแล้วเนี่ย เราก็จะมองเห็นอะไรใหม่ๆแล้วทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ส่วนนะคะ คนรักของคุณช่วงนี้ คนรักของคุณอาจจะมีความงี่เง่าหรือว่างอแงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะต้องเป็นคนที่ไม่งี่เง่าไม่งอแงหรือทำอะไรนะคะ ทุกอย่างก็จะดีงามมากมายเลย แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ย มันก็จะมีสิ่งอะไรที่แบบดีงาม แล้วทุกอย่างก็จะโอเค ในเรื่องราวของความรักนะคะ คุณก็จะมองเห็นว่าทุกอย่างของคุณเนี่ย ก็จะเต็มไปด้วยความ ที่ดี และทุกอย่างก็จะเป็นไปได้สวยค่ะ ทุกอย่างก็จะแบบดีงามมากมายเลย คุณก็จะได้มองเห็นว่าความรักของคุณเนี่ยไม่งอแงแล้วก็จะมีเหตุผลแล้วทุกอย่างก็จะดีนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ส่วนคนรอบข้างของคุณนะคะ ช่วงเนี้ยเขาจะค่อนข้างที่จะทำอะไรด้วยความรู้สึกที่เรียกว่า เขาจะดีต่อคุณนะคะ เขาจะคอยดูแลนู่นนี่ให้ คนรอบข้างจะดีมาก คุณสามารถเป็นที่ปรึกษาได้นะคะ ก็จะดีเลย เขาก็จะคอยดูแลเอาใจใส่คุณ แล้วก็จะทำอะไรทุกอย่างที่ดีมากมายเลยเกี่ยวกับตัวคุณ ดังนั้นเนี่ย คุณก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับคนรอบข้าง แล้วคุณก็จะมองเห็นอะไรที่ดีๆนะคะ ทุกอย่างก็จะตามมาในเรื่องที่ดีด้วยนะคะ ในส่วนของคน เขาเรียกว่า คนรักของคุณอาจจะมีแบบบางทีเนี่ยทำอะไรไม่ถูกใจ ทำอะไรไม่โดนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ต้องแบบพยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวก แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็จะเป็นทิศทางที่ดี แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีๆได้ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ดังนั้นเนี่ยเรื่องราวของความรักทุกอย่างก็จะเป็นอะไรในทิศทางที่บวกมากเลย ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยมีแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้ ตอนช่วงนี้นะคะ คุณก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างนี้ก็จะโอเคมากมายเลย แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ย ทุกอย่างก็จะ มีอะไรที่ดีๆเข้ามา คุณกับคนรักของคุณแล้วก็คอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แล้วความรักทุกอย่างก็จะดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของความรักแล้วเนี่ย เราก็จะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย คุณกับคนรักเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะโอเค ส่วนนะคะ ส่วน ในเรื่องราวของคนรอบข้างเขาก็จะค่อนข้างดีแล้วช่วงนี้เขาจะคอยเอาใจใส่คุณ ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็ทุกคนก็จะ ทำอะไรให้กับคุณเนี่ยได้ดีมากเลย ดังนั้นเนี่ยขอให้คุณเนี่ยมีแต่สิ่งที่ดีๆตามมา แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างนี่ก็จะมีอะไรที่ดีๆ แล้วก็ คือจะมีความโชคดีทางด้านการเงินการทองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอให้คุณเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความโชคดี เมื่อมีความโชคดีแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่เราต้องการแล้วก็คาดหวังแล้วก็อย่างที่เราคาดฝันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีแต่เรื่องที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักทุกวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า มันมีอะไรหลายอย่างที่มันเป็นกังวลหรือเป็นความเครียด คุณก็จะสามารถจัดการปัญหาได้นะคะ คือคุณก็จะสามารถเคลียร์ใจกับคนรักแล้วก็ทำอะไรที่ดีๆได้ค่ะ ดังนั้นเรื่องราวความรักเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่คุณจะสามารถเคลียร์ใจแล้วก็ทำอะไรได้ดี ดังนั้นเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการแล้วก็คาดหวังนะคะ ก็จะมีเรื่องอะไรที่แบบ คุณอาจจะต้องแบบปรับความเข้าใจในแง่ของคนรัก แล้วก็ทำอะไรให้รู้สึกว่าทุกอย่างโอเค เมื่อทุกอย่างโอเคแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดี คุณก็ไม่ต้องไปซีเรียสไปกังวลหรืออะไรเนี่ยค่ะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้นะคะ ขอให้คุณเนี่ยมองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่บวก แล้วเมื่อคุณมองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่บวกแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังคาดฝันได้ คุณก็จะสามารถปรับความเข้าใจได้นะคะ เมื่อคุณปรับความเข้าใจเกี่ยวกับคนรักแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวัง แล้วทุกอย่างมันก็จะโอเค ทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่เราต้องการค่ะ วันนี้นะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดี มันแย่ มันเป็นกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ควรที่จะทำอะไรด้วยความที่ไม่เครียด แล้วก็ไม่เป็นกังวลมากเกินไปนัก ถ้าเกิดว่าคุณเครียดหรือว่าคุณเป็นกังวลเงี้ยค่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าความเครียดหรือความเป็นกังวลเนี่ย จะทำให้ เรารู้สึกว่าเรา ซีเรียสหรืออะไรเราก็จะสามารถขจัดปัดเป่าทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยพบแต่ความสุขความรัก แล้วก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็มีอะไรดีๆเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นคุณก็จะมองเห็น ภาพสิ่งที่ดีๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณโอเค คุณอาจจะมีความเครียดความกังวลใจความทุกข์นะคะ แต่ขอให้คุณเนี่ย มีแต่เรื่องที่ดีๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะ มีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเนี่ย มันก็จะมีอะไรที่ สร้างสรรค์ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวของความรัก คุณไม่ต้องกังวลค่ะ คุณไม่ต้องเครียดนะคะ แล้วคุณก็จะมีอะไรที่จะมีความก้าวหน้า แล้วคุณก็จะมองเห็นอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ อ่า บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย คนรักของเราในช่วงนี้เป็นอะไรนะ เราจะต้องแบบคอย คอยแบบประคับประคอง ประคบประหงมเขาอะไรเงี้ย เขาก็จะงอแง คุณก็ต้องแบบพยายามพูดคุย แล้วก็ทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ คือบางทีเนี่ยเราต้องเป็นคนที่แบบยอมอ่อนแอบ้าง ยอมโง่บ้าง อะไรอย่างเงี้ย ให้เขาเนี่ยคอยดูแลเราบ้างนะ เออ ถึงแม้ว่าเขาจะงอแงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะโอเค แล้วคุณก็จะมองเห็นว่า เออ คนรักของเรานี่แบบ เออ น่ารัก แล้วก็ทำอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยก็จะโอเค ดังนั้นนะคะ ขอให้คุณเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวของการคุยกันให้เข้าใจ ปรับความเข้าใจ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราต้องยอมเป็นคนโง่บ้าง ให้เขาเนี่ยเป็นผู้นำบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่า เออ ความรักของเราเนี่ยมันถึงจุดๆที่ไปได้ แล้วก็มีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันก็จะโอเคนะ ก็ขอให้โชคดีและมีความสุขนะคะ